ขาวน้ำข้าวไตเสื่อมระยะ สี่ ห้า ทานได้ไหม เน้นนะคะ ขอเน้นไตระยะที่สี่ระยะที่ห้าทานได้ไหม ไม่อยากแนะนำนะคะ ไม่แนะนำเลย เพราะอะไรไข่ขาวนะคะ ไตระยะที่ห้า ไตระยะที่สี่ ระยะที่ห้า คุณต้องคุม BUN ของคุณให้อยู่ในไม่เกิน ห้าสิบ นะคะ เพราะการที่ BUN คุณสูงแต่หนึ่งร้อย คุณมีความเสี่ยงที่จะต้องฟอกไตฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นไข่ขาวเป็นโปรตีนที่ดีที่สุดที่ร่างกายเรากินปุ๊บเราสามารถดูดซึมได้เลยนะคะ จะแนะนำ ในคนที่ BUN สูงมากกว่า ห้าสิบ ปูแนะนำงดไข่ขาว หรือทานวันเว้นวัน หรือ สาม วัน หนึ่ง ฟองอย่างนี้นะคะ ดีกว่า แล้วเมื่อคุณทานไข่ขาวเสร็จแล้วคุณก็ต้องไปลดพวกเนื้อสัตว์ เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลานะคะ อยากแนะนำให้ทานเป็นโปรตีนจากปลาจากไก่จากหมูมากกว่านะคะ แต่ปริมาณการทานขึ้นอยู่กับบุคคล ขึ้นอยู่กับค่าเลือดของแต่ละบุคคลณปัจจุบันว่า BUN ของคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ โฟกัสแค่ BUN เลยนะคะ เพราะ BUN สัมพันธ์กับการทานอาหารนะคะ ส่วนแร่ธาตุสามตัว โซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส นั่นน่ะ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง โซเดียมก็จะมาจากเครื่องปรุง อ่า โพแทสเซียมมาจากผักผลไม้ ฟอสฟอรัสมาจากพวกอาหารเหมือนกันนะคะ ส่วนน้ำข้าว น้ำข้าวทำไมถึงไม่แนะนำนะคะ น้ำข้าวไม่แนะนำ เพราะว่า น้ำต้มข้าว ข้าวมันก็จะมีวิตามินนะคะ แล้วมันเข้มข้น เราไม่รู้ว่าวิตามินของที่อยู่ในเลือดเรา มันเกิน หรือมันต่ำหรือมันมากเกิน หรือมันอยู่ในช่วงนะคะ เพราะฉะนั้นการตรวจเลือดทุกๆเดือนสำหรับไตระยะที่สี่ระยะที่ห้า เป็นเรื่องสำคัญ ที่ต้องใส่ใจ เพราะการตรวจเลือดผลเลือดจะทำให้เราสามารถ นำมาใช้เป็นไกด์ไลน์ในการที่เราจะคุมอาหารและเลือกทานอาหารให้ดี เพื่อชะลอการเสื่อมของไตของเรานะคะ สรุปไข่ขาวน้ำข้าวไตระยะที่สี่ระยะที่ห้าปูไม่แนะนำค่ะ ไม่แนะนำเพราะว่าน้ำข้าวก็ไปเพิ่มเกลือแร่แร่ธาตุในเลือด ไข่ขาวเพิ่มโปรตีน ถ้าน้ำข้าวไข่ขาวทานอาทิตย์ละครั้งอ่ะทานได้ แต่ถ้าคุณจะทานหนึ่งวันสัก สามสี่ ถ้วยหรือทานสามมื้อในหนึ่งวันน่ะไม่แนะนำนะคะ ทานอาทิตย์ละหนึ่งครั้งทานได้ ไม่เกิดผลกระทบหรือเกิดผลกระทบน้อยแต่ถ้าคุณจะทานสามมื้อเช้ากลางวันเย็นในหนึ่งวันฟันธงเลยว่า BUN คุณต้องสูงขึ้นแน่นอนภายในหนึ่งเดือนเจอมาหลายเคสแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอยากฝากไว้ด้วยความหวังดีนะคะท่านที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ น้ำข้าวไข่ขาวไตระยะที่สี่ระยะที่ห้างดค่ะงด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 ไม่ให้ทานนะคะวันนี้ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ